ซื้อปลาหมึกเค็มมาจาก TikTok นะ อาร์มหลอยอีหลี ปลาหมึกเค็มอาร์มหลอยอีหลี กิโลละ500 บาท ซื้อมา4 ขีด 199 บาท เอามาทอดที่บ้านแม่ โดยฝีมือนัดเอง ใส่น้ำมันเยอะๆนะ แล้วทอดไม่ให้มันไหม้ เพราะถ้าให้คนที่บ้านทอด มันจะเอาไปคั่วกับน้ำมันแล้วมันจะขมนะ ผมเลยต้องทอดเองนะ ที่กรุงเทพทอดไม่ได้นะ เพราะถ้าทอดที่กรุงเทพมันเหม็นไปทั้งซอยเลยล่ะ บ้านชงบ้านเช่าอยู่ไม่ได้ล่ะ เหม็นมากนะเวลาทอดปลาหมึกเค็มเนี่ย ต้องเอาไปทอดที่บ้านแม่ แล้วก็เอามาใส่โหลไว้มากิน มื้อละตัวสองตัว ผมกินประจำนะ มันให้ไอโอดีนอย่างดีเลย กินแล้วจะไม่เป็นโรคคอหอยพอก และจะไม่ขาดสารไอโอดีนนะ ปลาหมึกเค็มเนี่ย มันให้สารไอโอดีนนะ โดยที่เราไม่ต้องกินเกลือนะ กินปลาหมึกเค็มแทน อร่อยมาก ไปซื้อเขากินที่ร้านอะไรวะ ฟาติมาอะไรนะ ข้าวแกงอ่ะ บอกซื้อปลาหมึกเค็ม20มันบอก20หยิบไม่ได้ ต้องซื้อทีละ30ขึ้นไป ผมก็บอกซื้อ30นี่ไงผมบอกเนี่ยแบ่งครึ่งนึงก็15 บาทเอง มันบอกไม่ใช่แล้วมันบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ไงหรอกกองเนี่ย30แบ่งครึ่งก็15ไงสองกองเลือกเอาสิกองไหนก็ได้ <laughs> มันขายทีละ30เนี่ยปลาหมึกเค็มอ่ะ ต่ำกว่า30มันไม่ขายนะ ที่ร้านฟาติมาบางบัวทองร้านข้าวแกงวสองวสอง
เนี่ยทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ปลาหมึกเค็มหลอยอีหลี
ปลาหมึกเค็มอร่อยอีหลีอร่อยมากขอบอก ตัวเล็กๆปลาหมึกกระตอยนะ
5 8โดยฝีมือนัดเอง ปลาหมึกเค็มหลอยอีหลี ฝีมือนัดเองทอดเป็นที่เรียบร้อย4 ขีด
เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2567 รับประทานอาหารค่ำเอ้ยอาหารเที่ยงนี่ ที่ร้านต้องการริมแม่น้ำแม่กลองจังหวัดกาญจนบุรี ไปเที่ยวเมืองกาญ นั่งรถตู้ไปกัน รับประทานอาหารเย็นที่ร้านแซ่บวันสองคนกับภรรยา อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เช้าวันที่ 30 ธันวาคม 2567อุ้ย ตลาดน้ำไซน้อย หน้าวัดไทรใหญ่ ไปกินอะไรนะ ไปกินนกแก้วอ่ะเขาเรียกอะไร
อเมซอน
อเมซอน <laughs> โอเค
ขอบคุณนะคะ
ไม่เคยถ่ายรูปกันนู่นเลย
กำไร
หัวใจ รักผู้หญิง
17 พฤศจิกายน 2568
หายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในใจดีกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาด ใครเมาขาดเอาไปค้าหากำไร หัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรี สายยันสายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในใจดี ไม่มีเงินใจ